สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาทำการเปรียบเทียบนะครับกับลำโพง edifier G2000 นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับกับ aiyima S400 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะจ๊ะในเรื่องของราคานะครับ ตัวข้างล่างนะครับ แพงกว่าตัวข้างบน 1,000 บาทนะครับอันนี้พันปลายๆนะครับ อันนี้ 2,000 ปลายๆคิดง่ายๆ2,000 กับ 3,000 นะครับ ถ้าคุณยอมเพิ่มเงินมา 1,000 บาทนะครับ คุณภาพเสียงไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้นะจ๊ะดอก 2.75 นิ้ว อันนี้ดอก 3 นิ้ว แล้วก็มี tweeter ดอก 1 นิ้วขึ้นมานะครับกำลังวัตต์ตัวข้างล่างนะครับ 25 วัตต์ ตัวเนี้ย 8 วัตต์นะครับ 25บวก25พูดง่าย 50 16 6 8บวก8เท่ากับ 16 มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเปรียบเทียบกันเลยนะครับ กับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผม
I can see your voice.
ตัวล่างก่อนนะ
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับก็จะมาลองนะครับกับลำโพงนะครับของ Edifier นะจ๊ะ ปิดตัวนี้ก่อน เมื่อกี้นะครับที่ยินเสียงจึงจึงจึงอ่ะสาเหตุนะครับมาจากเวลาที่เปิดนะครับ มันก็จะมีลูกเล่นนะจ๊ะกับ Edifier นะครับก็คือมีเสียงชึ่งออกมาด้วยนะจ๊ะและก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยตัวนี้จะเป็น 5.1 ตัวนี้เป็น 5.3 นะครับก็เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออกมาก่อนอันนี้ก็จะตัวนี้ออกมาก่อนไอ้ตัวนี้ออกมาทีหลังดังนั้นเนี่ยก็จะมีนะครับในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าความเป็นบลูทูธสมัยใหม่เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ เออใช่ไอ้ตัวนี้นะครับบลูทูธ AUX แล้วก็ USB ได้ ตัวนี้นะครับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยได้เป็น RCA นะครับ ไม่มี AUX แต่ว่าเป็น Analog ด้วย RCA แทนนะครับ แล้วก็ USB แล้วก็ Optical แต่ว่าตัวนี้ไม่มี Optical ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยจ้าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบไป 2 เพลงนะครับผม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลืมเปลี่ยนโหมด
Aux input. Bluetooth input.
Bluetooth input ไอตัวข้างล่างอ่ะเพิ่มไปอีก 1,000 คุณยังได้รีโมทด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เวลาจะเปลี่ยนนะครับต้องมากดเปลี่ยนนะตรงนี้นะจ๊ะมาฟังเพลงกันเลยครับผม
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น
เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองกับอีกเพลงเพลงหนึ่งนะครับเอาลองเป็นเพลงไวๆบ้างนะจ๊ะ เบสเยอะๆ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the straight from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่
เดี๋ยวคราวนี้นะครับก็จะกลับนะครับเป็น นะครับตัวใหญ่นะจ๊ะปิดตัวนี้ก่อน ก็นะครับเดี๋ยวจะลองฟังนะครับกับของตัวใหญ่นะจ๊ะเห็นไหมครับตัวใหญ่เวลาเปิดมาเป็นเสียงดึงดึงดึงนะครับต่างจากตัวเล็กเมื่อกี้นะครับเป็นเสียงฟูนะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่มีความแตกต่างกันนะครับ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop ดนตรี from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวัน
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างครับของลำโพงทั้ง 2 ตัวนะครับผม ใครชอบลำโพงตัวไหนมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า